สวัสดีค่ะ สวัสดีกลุ่มลูกค้าฟินเดเลสคอลลาเจนหรือคอลลาเจนหมอแซมทุกๆคนนะคะ ปีที่แล้วทางแบรนด์นะคะ ได้ผลกระทบอย่างมากนะคะ เนื่องจากแบรนด์ของเรายอดขายสวนกระแสโควิดนะคะ ยอดขายเติบโตมากๆเลยค่ะ มากกว่าปีที่แล้วถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ จะมีกลุ่มคนหนึ่งนะคะ ไปติดต่อโรงงานนะคะ แล้วก็ทำบรรจุภัณฑ์ให้เหมือนกับแบรนด์ฟิน แล้วก็ติดต่อโรงงานหรือนำคอลลาเจนที่ไม่ใช่คอลลาเจนแท้ หรืออาจจะเป็นคอลลาเจนที่ไม่ได้ผ่านการตรวจโลหะหนัก แบคทีเรียเชื้อรา แล้วนำมาบรรจุให้กับกลุ่มลูกค้าได้ทานนะคะ แล้วมีราคาที่ถูกกว่าและต่ำกว่า อยากจะเตือนทุกๆคนให้ระวังให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada หรือช่องทางตัดราคาอื่นๆ ทางแบรนด์นะคะ ฟินเดเลสขอยืนยันว่าไม่เคยส่งสินค้าแบรนด์ฟินเดเลสไปในช่องทางต่างๆ ถ้าหากผู้บริโภคท่านใดซื้อแล้วไม่มีเลขรหัสตัวแทนจากผู้ขายโดยตรง ให้ทราบไว้เลยนะคะว่าคุณกำลังบริโภคสินค้าของกลุ่มมิจฉาชีพอยู่ ซึ่งตอนนี้แบรนด์กำลังติดต่อทนายความและกำลังแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ ปัจจุบันนะคะมีการทำอาหารเสริมได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อโรงงานให้ทำแพคเกจจิ้งให้ มันสามารถก๊อปปี้ง่ายๆ แม้กระทั่งบริษัทเนสเล่เองนะคะ เขาผลิตกาแฟเขาขายดีมากๆ ยังมีคนหัวใสไปทำแพคเกจจิ้งและ run กาแฟเองที่บ้านได้ออกข่าวโด่งดังนะคะ เมื่อปี 2 ปีก่อนนะคะ ฉะนั้นปีนี้อยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะ อะไรที่คุณทานทุกวัน ดูดซึมทุกวัน มันมีผลต่อตับ ต่อไต ต่อเซลล์ของคุณนะคะทำให้เซลล์ของคุณ turn เป็นมะเร็งได้ และก็เป็นโรคต่างๆตามมาได้ บางคนมดลูกไหลเลือดออกหลังจากทานภายในแค่ 3-4 วันเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ น่ากลัวมากๆเลยค่ะ แม้กระทั่งแบรนด์ฟินนะคะ ไม่อยากจะพูดว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำแบรนด์เนี่ย เราใช้เวลาทดลองกับคนไข้นะคะ ถึง 2 ปี และเราเลือกวัตถุดิบจากโรงงานที่เข้มงวดมากนะคะ เนื่องจากตอนที่เราทดลองค่ะ ก็จะมีบางโรงงานบอกเราว่ามาจากโรงงานติดอันดับ 1 ในญี่ปุ่น มีเอกสารรับรองจากโรงงานอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น เซ็นเอกสารรับรองจากผู้ขายจากญี่ปุ่นชัดเจน แต่ปรากฏว่าเมื่อเรามาทดลองหลายเจ้ามากนะคะ ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านคุณภาพคุณภาพนะคะ ตอนหลังเราเลยทราบว่ามีสินค้ายัดไส้เข้ามาหลายๆที่นะคะ ซึ่งมันอันตรายมากๆ จนทำให้แบรนด์เราชะลอการออกตัวไป เราขายออนไลน์ปีนี้เข้าปีที่ 3 นะคะ แต่ว่าแบรนด์เราเนี่ย บริการลูกค้ามาร่วม 6 ปีแล้วนะคะ ฉะนั้นอาจารย์แซมและตัวจิ๊บเองนะคะ ก่อนจะทำอะไรขึ้นมา เรามีคลินิกนะคะฟินเดเลสคลินิกเป็นตัวการันตีเราไม่หนีไปไหนนะคะ สินค้าเรา ตรวจสอบโลหะหนักทุกปีนะคะ ตรวจสอบแบคทีเรียเชื้อราฟอร์มาลินทุกปีนะคะ เพราะ เราเองเป็นบุคลากรทางการแพทย์ อาจารย์แซมเป็นแพทย์ผ่าตัดมือหนึ่งของประเทศไทยนะคะ อาจารย์เป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองและบุคคลบนโลกนี้ค่อนข้างสูง ฉะนั้นเวลาที่อาจารย์จะทานอะไร มันค่อนข้างซีเรียสมากนะคะว่ามันจะไม่มีผลระยะยาวต่ออาจารย์นะคะ อยากจะให้ทุกคนเลือกสินค้าที่มีตัวแทนขาย รหัสตัวแทนชัดเจน ถ้าคุณขอจากใครแล้วเขาไม่มี ให้คุณคิดไว้ก่อนเลยนะคะว่าสินค้าตัวนั้นเป็นสินค้าปลอม หรือพวกมิจฉาชีพแน่นอนค่ะ